สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับพิธี วันสถาปนาอำเภอนะครับ จะมีการฟ้อนรำ บวงสรวงนะครับผม นางรำก็ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ กำลังเริ่มทำพิธีนะครับ
บุรพารสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห
ทาง ภาพก็กำลังเริ่มทำพิธีนะครับ
อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะอาคเนรสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห
ทำพิธีบวงสรวง
อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเข
โทรศัพท์ผู้ใดก็ดังอยู่
นะจ๊ะทักษิณรสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห
ก็กำลังเริ่มพิธีนะครับ
อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเข
ภาพของเราก็กำลังเริ่มทำพิธี
นะจ๊ะธรณีรสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห
บวงสรวงครับ โดย เป็นนางรำ
อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะปัจจิมรสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห
ของอำเภอวังสามหมอนะครับ นางรำ
อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะ พายาประสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะอุดรรสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะอีสานรสมิงทีสาภาเกสันติเทวามหิธิกาเตปีตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะ ปฏิมังสีสังคตาระโขทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโร
นี่คือ ของคู่บ้าน
เต มหาราชาโรกปาราชสิงโนเตปิตุมเห
คู่เมืองอำเภอวังสามหมอนะครับ วันนี้เป็นวันสถาปนาอำเภอวังสามหมอ
อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะ อากาสถาจะภูมิถาเทวานาคามหิธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจ๊ะ
ต่อไปนะครับก็คงจะเป็นพิธีพราหมณ์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล
สัพเพ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กาเม จารุเป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กิริสิการตเตจัตตริเค วิมาเน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทีเปรเทจคาเม
การบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสิริราช
ตรุวนาคหเนแกวัตุเขเต มาจยันตุเทวาชยาทา
กำลังก็พร้อมแล้วครับ พร้อมจะฟ้อนแล้ว
สาธุสาธุ นะโม
เนี่ยคนสวยๆงามๆครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอตุเยเทวาสังฆาย
นะโมตัสสะ
เทพยดาทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์สถิต
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
วาทา
พยา
ทิพยกัน ขอถูกและความเพียรเสียงสั่งตามต้องบูชาได้โปรดเมตตาช่วยบอก เทพยดาทั้งหลายที่สิ่งสถิตอยู่ใน ตามลำดับการ
ให้ภาพบรรยายนะครับเพราะว่า
บัดนี้พวกข้าพเจ้านั้นจะขอ
การรำถวายพระพรนะครับ
ก้าวประดิษฐานอัญชุลีประนบน้อม
รำ บวงสรวง
ขึ้นเหนือเสียงที่โร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอวังสามหมอนะครับวันนี้เป็นวันสถาปนาอำเภอวังสามหมอครบรอบ
ดเทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสาร
จักปีผมก็จำบ่ได้นะครับเด้อ
จง จำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกเท้าไทยเทเวทั่ว
รอบหลายปีอยู่หรอก นี่คือ จระเข้
ทิศาตลอดนภากาศสาธุสัพเพ
ยักษ์ครับ แค่บักเงาเด้อพี่น้อง
เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในชั้นช่องสกามาพจร
นางคำบาง
สวรรค์กาเมอยู่ในกามภพจังหวัดวงจะรูเปเทพยดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพสิริคิริสกตเตอยู่ในห้องมหันนกสิงขอนเกตและขุนเขาจันตริเขเทพยดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมานอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองที่เปรัตเถ เทพยดาเจ้าที่อยู่ใน พิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจากคาเมเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรวนากาเรเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตบนต้นไม้พฤกษาสารเทหาวัตถุมีเกเตเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่และดงนาภูมิมาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาค จายันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้า จะขอ อัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชระธรวิสเมเทพยดาเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบกก็ไม่ได้เสมอดังยักษ์กันทัง
มันก็เริ่มเตรียมพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
นาคา
คนก็กำลังเริ่มหลั่งไหลมาครับ
ใช่แต่เท่านั้นอีกทั้งอีกคนทันและนาคราชยักษาผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนิวรวัจนะอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิโรจน์ด้วยตบะเดชะ สาธโมเมดูกรเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
กำลัง
นี
พร้อม่รำบวงสรวงครับ
จงประสงสารตามลำดับสุนันตุจงเงี่ยงโสดสดับรับฟังอัญเชิญเสด็จมาในพิธีณบัดนี
ใส่
้
คนรำประมาณ โอ้หลายอยู่ครับนี่
ด้วยว่าวันนี้ท่านนายอำเภอวังสามหมอตลอดพี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานบริวารทั้งหลายได้บวงสรวงเจ้าแม่คำบางดังนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นกิจการ
เป็นพันหมดแล้วครับ ทีนี้พ่อพราหมณ์ก็กำลัง ทำพิธีบวงสรวงอยู่ครับ ทำพิธีบวงสรวงเจ้าแม่คำบางครับผมเพื่อเป็นสิริมงคล ของอำเภอวังสามหมอครับ
ลูกหลานจึงได้จัดพิธีบวงสรวงถวายเป็น
เป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เทพตาเทวตาพีบัดนี้เป็นฤกษ์งามยามดีจึงขอประกอบพิธีณบัดนี้
วังสามหมอครับผม ได้เวลาแล้วครับ
ข้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลจงเสด็จลงมาช่วยอำนวยพรให้เจ้าภาพ พี่น้องชาวอำเภอวังสามหมอทุกตำบลทุกหมู่บ้านและผู้มาร่วมงานทั้งหลายขอให้เจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองของขัดทรัพย์สมบัติจงมากมีอันตรายอย่าได้ย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีทาจงสมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้สูงยิ่งด้วย ปัญญาทำสิ่งใดนั้นหนาจงได้ผลเมื่อได้สดับ ทำสาธยายมีความหมายเป็นมงคลให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ให้สำเร็จทุกประการนั้นเทอญ
นี่คือจระเข้ สังศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอำเภอวังสามหมอ พิธีก็ละใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับ
อิติปิโสภควาข้าพระเจ้านมัสการถึงคุณแก้วสามประการคือสิ่งประเสริฐในโลกา
เสร็จแล้วก็จะเป็นการล่ำบวงสรวงแล้วครับ แล้วก็พร้
พระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังแก้วทั้งสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพระเจ้าจะนมัสการพระศรีอริยเมตไตรพระสักยมุนีโคดมพระบรม
อมเต็มที่เทิงฮ้อนแดดแล้วครับเนี่ย ให้แน่บ่แดดปานใด
ไตรโลกนาถจงเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระเจ้าจะนมัสการถึง พระองค์อันทรงพระธรรมพระกรรมฐาน
เป็นลมก็มีครับ จะขอเป็นลมเด้อพี่น้องนางรำเฮา
84,000 พระธรรมขันธ์
จำ
จบพระ
ตั้งท่าดีๆครับ
ปิฎกกันไตรพระสูตรพระวินัย ทั้ง80,000 ขนานพระไตรลักษณ์พระอภิธรรมพระเจ็ดคัมภีร์คือพระวิภังค์พระสังคีพระธาตุ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำหรับนี้นะครับผมสวัสดีครับ